กลับเข้าสู่ช่วงช็อปธุรกิจค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจกำลังสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมแพนด้ามาอยู่ใกล้ ๆ ขวัญได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยขวัญอยู่ที่ประเทศจีนหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่หรือเปล่า ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เราอยู่กันในรายการมหกรรมชี้ช่องรวยกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับแพนด้า แน่นอนที่สุดค่ะว่าไม่ใช่ธุรกิจเกี่ยวกับทริปพาชมหมีแพนด้าแน่นอน แต่ว่าเป็นธุรกิจที่เป็นเรียกได้ว่าเกี่ยวกับอาหารการกินแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดนั่นเองค่ะโหฟังดูแล้วหลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยนะคะหมีแพนด้าที่ใส่ชุดกันเปื้อน แล้วก็ลูกชิ้นปลา เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกันยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับคุณบิ๊กหรือว่าคุณสมศักดิ์ลิขิตวรกุลนะคะ ผู้จัดการทั่วไปของธุรกิจแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องขวัญ
ค่ะอ่ามีแพนด้าอ้าวไปไหนแล้ว ไปแล้วเหรอคะ บ๊ายบาย ดูสิคะไปกันแล้ว
ครับ
ฟังดูแล้วรู้สึกว่ามีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะคุณบิ๊ก
ครับ
ทั้งหมีแพนด้า ทั้งผ้ากันเปื้อน ทั้งธุรกิจลูกชิ้นปลาระเบิด
ครับ
ดูแล้วเนี่ยถ้าจะคุยกันนาน เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าไหมคะ
ยินดีเลยครับน้องขวัญ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามคุณบิ๊กนะคะว่าจุดเริ่มต้นของแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดคืออะไร เอ๊ะ มีแพนด้าเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไง และอะไรคือลูกชิ้นปลาระเบิดคะ
ครับจริงๆเนี่ยถ้าถามถึงที่มานะครับเราจะต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนก่อน
ค่ะ
นะครับอันในส่วนแรกคือคือที่มาของคำว่าแพนด้านะครับคือแฟรนไชส์ของเรานะครับคอนเซปต์ของแฟรนไชส์เราเนี่ยจะเป็นเอ่อของกินเล่นที่กำไรไม่ใช่เล่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะได้อะไรสักอย่างที่บ่งบอกถึงความน่ารักความขี้เล่นนะครับซึ่งแพนด้าเนี่ยทุกคนทุกท่านก็ทราบกันอยู่แล้วว่าสะดุดตาน่ารักขี้เล่นแล้วก็ตอบโจทย์ได้ตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ อืม
ต่อมาในส่วนที่สองก็คือคำว่าลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับลูกชิ้นของเราเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยลูกจะเล็กนิดเดียวเองนะแต่พอลงไปทอดเนี่ยจะพองโตนะครับแล้วก็ระเบิดออกครับแล้วคำว่าระเบิดออกเหมือนกับว่ามันมันมันใหญ่ขึ้นนะครับจึงเลยเป็นที่มาของคำว่าลูกชิ้นปลาระเบิดครับ
อื ม อื ม โอ้โฮ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ แล้วฟังแล้ว <chuckles> รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีทันใด
<laughs> ครับ
นะคะ โอ้โฮ มีเหตุผลแบบนี้นี่เอง งั้นต้องถามแล้วล่ะค่ะว่าปัจจุบันนี้ไต เอ่อ ตามทางท้องตลาดของเราเนี่ยค่ะ มีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเป็ด ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นเนื้อ เยอะแยะมากมาย ทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำเป็นลูกชิ้นปลาคะ
คือส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่เชื่อว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องทำในสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานลูกชิ้นปลามากโดยเฉพาะลูกชิ้นปลาทอดนะครับชอบมากๆจริงๆนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราเรามีใจรัก
อืม ค่ะ
ในสิ่งตรงนี้นะครับเราก็เลยเลือกที่จะทำลูกชิ้นปลานะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในอนาคตนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราเราจะมีลูกชิ้นปลาอย่างเดียวแต่ในอนาคตเนี่ยเราก็มีแผนที่จะเพิ่มสินค้าอย่างอื่นเข้ามาด้วยรวมทั้งในส่วนของน้ำจิ้มด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ณตอนนี้เราก็ยังจะคงเป็นที่ลูกชิ้นปลาไปก่อนนะครับ
อา คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้เรามีธุรกิจเกี่ยวกับลูกชิ้นเยอะแยะมากมาย ต้องถามก่อนค่ะว่าจุดเด่นของธุรกิจแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดนี่คือแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ถ้าจะพูดถึงในจุดเด่นแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าค่อนข้างชอบนะครับก็จะแบ่งได้หลักๆเป็น สี่ อย่างนะครับหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของรูปลักษณ์แล้วก็รูปแบบนะครับคือลูกชิ้นของเรานะครับตอนแรกๆนี่ก็จะเล็กนิดเดียวลูกเล็กนิดเดียวนะแต่พอลงไปทอดเนี่ยนะครับก็จะพองโตสีเหลืองทองน่ารับประทานนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ว้าวค่ะ
แล้วก็รูปแบบของร้านเราเนี่ยก็จะเป็นโทนสีสันที่ค่อนข้างสดใสนะครับ
ค่ะสีส้มแบบนี้เลยเปล่าคะ
อ๋อของเราจะเป็นสีเขียวครับเราจะเป็นสีเขียวแต่ว่าโดดเด่นสะดุดตาแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แพนด้าที่เป็นที่ดึงดูดนะครับคนผ่านไปผ่านมาก็อุ๊ยน่าลองซื้อจังเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนที่สองนะครับจะเป็นในส่วนของการคืนทุนนะครับที่ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ
อืม ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับก็มักจะคืนทุนภายในหนึ่งเดือนนะครับ
อื ม
แล้วก็การจัดการเนี่ยก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ค่อนข้างง่ายเพราะหลักๆก็แค่ลูกชิ้นลงไปทอดเนาะ
ค่ะ
มันไม่ต้องต้มซุปลวกเส้นอะไรให้วุ่นวาย
อา
นะครับ
เห็นบอกว่าทีเด็ดของลูกชิ้นปลาระเบิดของแพนด้าเนี่ยค่ะอยู่ที่น้ำจิ้มใช่ไหมคะน้ำจิ้มมีทีเด็ดมีความเด็ดยังไงบ้างคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับอันนั้นเป็นจุดที่สามของเราเลยครับจุดที่สามก็คือในเรื่องของรสชาตินะครับลูกชิ้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับกรอบนอกนุ่มในแน่นอนนะครับ
อา ค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มของเรานะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มที่ออกเผ็ดหวานนะครับรสชาติไม่เหมือนใครนะครับจะไม่เผ็ดจนเกินไปแล้วก็ไม่หวานเลี่ยนนะครับทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สี่นะครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของทีมงานครับเรามีทีมงานมืออาชีพที่พร้อมจะดูแลทุกท่านด้วยความจริงใจนะครับหลักๆเนี่ยแหละครับสี่อย่างที่เป็นจุดเด่นของแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดครับ
อืม ค่ะฟังดูแล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของอาหารแน่นอนเราต้องคำนึงถึงคุณภาพของวัตถุดิบในการคัดสรรมาเรามีการคัดสรรวัตถุดิบยังไงคะไม่ว่าจะเป็นตัวลูกชิ้นปลาเองหรือว่าเป็นน้ำจิ้มที่เราทำให้กับลูกค้าของเรา
จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของลูกชิ้นนะครับด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วนะครับก็เลยจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่าความยากจริงๆเนี่ยก็คืออยู่ที่น้ำจิ้มนะครับเรียนตรงๆเลยยากมากนะครับ
ค่ะ อืม อา ยังไงอะคะ
คือต้องต้องบอกก่อนครับว่าน้ำจิ้มเนี่ยนะครับคนทานร้อยคนนะครับร้อยร้อยคนเนี่ยรสชาติก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันทุกคนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราเลยได้มีการทำวิจัยกับผู้บริโภคนะครับ
อืม ค่ะ ทำวิจัยเรื่องน้ำจิ้มเนี่ยนะคะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกใจคนส่วนใหญ่หรือเปล่านะครับเพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องทำน้ำจิ้มที่คนส่วนใหญ่ชอบนะครับซึ่งหลังจากก็ทำกันมานานเลยครับพัฒนากันนานนะครับโอ้ยเทน้ำจิ้มกันเป็นร้อยหม้อเลยนะคืรับเทน้ำจิ้มทิ้งกันเป็นร้อยหม้อเลยจนในที่สุดเราก็ได้สูตรน้ำจิ้มที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติอร่อยถูกใจทุกคน
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ อืม
ที่เป็นสูตรณปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะแล้วระยะเวลาของในการเก็บวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาก็ดีหรือว่าเป็นน้ำจิ้มเนี่ยสามารถเก็บได้นานแค่ไหนคะ
ถ้าเป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นเนี่ยจะเก็บได้ประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน
อืม
เมื่อแช่ในน้ำแข็งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็แต่ว่าโดยปกติเนี่ยนะครับผมจะส่งสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอยู่แล้ว
อา
นะครับเพราะว่าเราก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยมีของสดๆใหม่ๆไปขายอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ
นะครับก็ไม่อยากจะให้เก็บไว้นานนะครับ
ค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยนะครับก็สามารถเก็บใส่ถังไว้นะครับเราจะส่งให้เป็นถังแล้วก็ปิดฝาไว้อย่าให้อะไรตกลงไปเก็บได้
อา
สาม เดือนขึ้นไปครับ
ก็เรียกว่าเป็นการควบคุมคุณภาพแล้วก็มาตรฐาน
เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นครับ
ของแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจกันบ้างดีกว่านะคะในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจเราสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภทกี่ชนิดยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วรูปแบบการลงทุนของแฟรนไชส์แพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ยหลักๆนะครับจะมีด้วยกัน ห้า รูปแบบนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นแบบรถเข็นหรือเคาน์เตอร์แบบมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
มีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้านได้เลยนะครับชุดนี้เนี่ยนะครับราคาจะอยู่ที่
อืม
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีลูกชิ้นน้ำจิ้มแล้วก็ถุงแถมให้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับเท่ากับว่าต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยก็จะอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ
กับชุดที่สองนะครับจะเป็นเคาน์เตอร์แบบถอดประกอบได้นะครับข้อดีก็คือน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับคนเดียวก็ยกได้นะครับชุดนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีของแถมให้นะครับเป็นลูกชิ้นน้ำจิ้มแล้วก็ถุงมูลค่าประมาณ ห้าพัน บาท
อื
นะครับก็เท่ากับว่าต้นทุนเนี่ยก็จะอยู่แค่ประมาณ
ม
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ส่วนชุดที่สามเนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ไม่สะดวกใช้แก๊สนะครับเช่น
อา
ลูกค้าที่จะไปเปิดในห้างสรรพสินค้า
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบเตาไฟฟ้าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยโทรติดต่อมาสอบถามดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะ
อา ค่ะ อาค่ะ
เลือกให้ลูกค้าลงทุนเนี่ยเท่าที่ลูกค้าจำเป็นเท่านั้นนะครับ
อืมค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สาขาทั่วประเทศ
อืม
ทั่วทุกภาคของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญที่ทำให้เราได้รับรางวัล
ค่ะ อืม
The Best เอส
อ๋อ
เอ็ม อี สองพันสิบ นะครับในสาขาแฟรนไชส์น่าลงทุนแห่งปีด้วยครับ
ค่ะ โอ้โฮน่าสนใจค่ะดูสิคะธุรกิจก็ดีกำไรก็งามที่สำคัญมีการการันตี
ครับ
จากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อีกด้วยอาหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะที่บอกว่าขายขายเล่นๆแต่กำไรไม่เล่นเนี่ยค่ะปกติแล้วราคาขายเมื่อกี้เราทราบราคาลงทุนไปแล้วราคาขายเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณเท่าไรแต่ละที่ตั้งเนี่ยสามารถที่จะฉีกราคาได้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าราคาที่ซื้อซื้อง่ายขายคล่องที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ชุดละ ยี่สิบ บาทนะครับเราจะจำหน่ายเป็นชุดชุดละ
อืม
ยี่สิบ บาทอันนี้เป็นราคาที่เราแนะนำนะครับแต่ก็โอเคครับก็คือจะมีลูกค้าบางท่านที่เช่นขายในห้างสรรพสินค้าหรือว่าในที่ที่บางจุดที่ต้นทุนอาจจะสูงกว่าปกตินะครับบางทีลูกค้าเนี่ยก็อาจจะปรับเป็นขายราคา
ค่ะ
ยี่สิบห้า บาทหรือ สามสิบ บาทบ้าง
ค่ะ
ซึ่งการกำหนดราคาขายเนี่ยหลักๆเราแนะนำที่ ยี่สิบ บาทแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของลูกค้าว่าจะตั้งราคาอยู่ที่เท่า
อืมค่ะท้ายนี้ค่ะคุณบิ๊กมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านบ้างไหมคะ
ครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะลองชิมลูกชิ้นของเราก็สามารถแวะไปได้ที่สาขาของเราที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามเพื่อถามถึงจุดที่ตั้งของสาขาของเราทั่วประเทศก็ได้เช่นเดียวกันครับ ผมส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะครับสิ่งที่ยากที่สุดก็คือก้าวแรกนะครับแล้วมันจะยากมากขึ้นหากท่านไม่มีทีมงานสนับสนุนที่ดีหรือว่าที่ปรึกษาที่ดี แฟรนไชส์แพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดครับเป็นแฟรนไชส์ที่ลงทุนต่ำความเสี่ยงน้อย การจัดการค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับและที่สำคัญคืนทุนเร็ว รวมถึงเรายังมีทีมงานมืออาชีพที่พร้อมจะดูแลทุกท่านเช่นกันครับ ผมเชื่อนะครับว่าแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ยจะตอบโจทย์ของผู้ที่กำลังมองหาธุรกิจได้เป็นอย่างดีครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะคะ ก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่ต้องการหารายได้หาอาชีพค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา คุณสมศักดิ์ลิขิตวรกุล ผู้จัดการทั่วไปของธุรกิจแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ